C'est moche.
On peut monter jusqu'à 200 mètres.
L'obélisque de Washington ne mesure que 169 mètres.
En somme, c'est à qui montera le plus haut.
Mais vous êtes qui?
Gustave Eiffel.
ดูเรื่องนี้มันก็เหมือนได้ไปเที่ยวฝรั่งเศสให้หายคิดถึง แล้วก็ได้รู้ประวัติของหอ Eiffel ด้วย
มาดูแบบไม่ได้ดูตัวอย่างหนังมาก่อน เป็น story ที่เมื่อไม่ได้คาดหวังนี้ก็ได้เกินคาดจริงๆ
ทำให้เราเห็นในมิติมุมมองหนึ่งที่เรา ไม่เคยรู้มาก่อนในยุคสมัยก่อนที่ว่าการก่อสร้างด้วยน้ำหนักต่างๆเนี่ยเป็นมาอย่างไง
Un défi à la gravité, aux éléments. Cette tour, messieurs, c'est Paris.
มันมีมากกว่าประวัติของหอ Eiffel ก็คือมีทั้งเรื่องราวของความรัก เรื่องราวของความขัดแย้งภายในเรื่องนะครับผม
เป็นหนังที่ปนแต่ง fiction นิดนึงแหละให้มันมีรสชาติ แต่เราก็จะเห็นว่าแรงบันดาลใจของผู้ชายคนหนึ่งที่สร้างความยิ่งใหญ่มาเนี่ยบางทีมันก็อาจจะมาจากความรักก็ได้เนาะ
มันเหมือนเป็นหนังไททานิกของยุคใหม่
พระเอกนางเอกเนี่ยก็คือแบบดีมากแบบว่าเล่นดีมากแล้วทำให้รู้สึกอินมากเลยเนาะ
จริงนักแสดงเล่นดีมากถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมาก
ใช่
เป็นหนังรักที่มากมิติมากๆ ตอนออกจากโรงเรารู้สึกได้ไฟในแรงบันดาลใจในการทำงานมากๆ แล้วผมบอกเลยว่าดูเรื่องนี้คุณอาจจะอยากไปฝรั่งเศสมากขึ้น แล้วคุณอาจจะรู้สึกถึงความหมายของหอ Eiffel มากขึ้น
Ce que nous allons entreprendre, personne ne l'a jamais tenté. Nous allons construire un rêve. Cette tour, les gars, c'est celle de la France. C'est surtout la vôtre, la nôtre. C'est ensemble qu'on l'a commencé. C'est ensemble qu'on va l'achever. Adrien!
หอ Eiffel เนี่ยมันอาจจะสร้างด้วยพลังงานของเหล็ก พลังงานของน็อต แต่ว่าสิ่งที่สร้างอีกอย่างนึงก็คือพลังงานของความรัก อย่าลืมมาดูนะครับผม